หลังจากที่ Mazda ออกมาสวนกระแสเศรษฐกิจ ด้วยการจัดกิจกรรม เพื่อเปิดตัวแนะนำรถปิกอัพใหม่ล่าสุด All New Mazda BT-50 ไปเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา ท่ามกลางวิกฤตโควิด-19 และหลายพื้นที่อยู่ในระหว่างการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด แต่สำหรับ Mazda สามารถเรียกกระแสปิกอัพเมืองไทยกลับมาได้สำเร็จ ด้วยแรงสนับสนุนจากดีลเลอร์ทั่วประเทศ ที่ต่างร่วมแรงร่วมใจ จัดกิจกรรมเปิดตัวเรียกกระแส สร้างแรงกระตุ้นในกลุ่มลูกค้าท้องถิ่น เพียงแค่ 1 สัปดาห์ สามารถกวาดยอดจองทะลุ 1,000 คัน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเปิดตัวให้ลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของ โดยได้เริ่มส่งมอบให้กับลูกค้ารายแรกที่จังหวัดชลบุรี Mazda BT-50 ใหม่ รุ่น High Racer ขับเคลื่อน 2 ล้อแบบยกสูง เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 16.1 กิโลเมตรต่อลิตร ได้รับความสนใจจากลูกค้ามากที่สุด มีราคาเริ่มต้นเพียง 679,000 บาท แต่แน่นด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน ตัวเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าไปแล้วกว่า 300 คัน และกำลังเร่งดำเนินการส่งมอบรถใหม่ให้ถึงมือลูกค้าโดยเร็วที่สุด Mazda เตรียมผนึกกำลังกับผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ จัดกิจกรรม Mazda Season of Luck ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ เพื่อให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mazda ได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจอง 5,000 บาท และออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับ Mazda Premium Luggage มูลค่า 1,900 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุด 1.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตามระยะทางตลอดระยะเวลา 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร เริ่มต้นเพียง 20,110 บาทเท่านั้น เพื่อตัดความกังวลและช่วยแบ่งเบาภาระการดูแลรักษาตามระยะทาง อีกทั้งยังเลือกใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เพื่อปกป้องเครื่องยนต์ และยืดอายุการใช้งานของรถให้ยาวนานมากขึ้น แถมช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้อีกด้วย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ